สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องในแชนแนลนะครับผมวันนี้มาแบบแปลกครับ กินกลางน้ำครับผม <laughs> ตำบะเตดครับผม โอ้โหตำยำทะเลครับตำทะเลครับผมวันนี้มาโอ้โห นี่กินกลางน้ำครับผมเบ็ดล้อมด้วยป่าน้อย เอาปูมาด้วยครับโอ้โห กินยังไงครับผมวันนี้นะ มีถึงกุ้งถึงปูม่าเนอะวันนี้เนอะ โอ้ โอ้ โอ้เอาป่านะครับ เหมาะแต่ว่า เดี๋ยวเอาขนมเส้นมันไหลกันนะ ลมเย็นๆครับวันนี้ อยู่กลางหนองน้ำ พอนะครับกุ้ง ลอยน้ำไปละ
ขาวจุโกะมันไทยอ่ะ มันขาวอ่ะ แต่สีขาว
แต่หันนี่ชัดเหรอ
เออ
ไอ้ยัง อ้าวป่านี่
แล้วหนุ่มเส้นจงมันหมดบะนักขนาดหนุ่มเส้นหลังหั่นน่ะจง
เอาจีมันนะครับ เอาละสวะมือได้ละ หูเรื่อง ห้ามโยนนะอันนะ
ถึงเนี่ยน้ำลายไหลนะ
โอ้คันไดอยู่ไหนเนี่ย
นี่แหละ แป้งที่ขายด้านการที่
จะได้ก็อย่าลืมเบียร์กันเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ว่า มันเพชรขนาดครับคลิปนี้นะป่ากระตอด
มันแรงมันหน่อไฟอยู่เลย โอ้โหคุณ ไปใส่
มาครับผม
แก้ว
ท่วมอยู่
ครับผม
กินคนเดียวก็มะ
ออกเกมนะครับ โอ้โห กุ้งนะครับครับวันนี้ ฝนก็ตกติ๊กๆแล้วครับ ฟินที่สุดเลย โอ้เพชร เอานะครับ สำหรับ EP นี้นะครับโอ้ยเมียน้ำความโอ้ย
เออ
เอานะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับห้ามจะไปด่าหมาเนอะว่าผมกินบางงามบิ้วบางงามอย่างบางงามผมทำแล้วมีความสุขครับผมครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ